คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่เอ่อตีนดอยสุเทพนะครับผมมาพบกันที่น้ำตกห้วยแก้วจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมวันนี้ก็มาดูบรรยากาศกันกันว่า เอ่อเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ก็ มาตอนเช้าๆนะก็จะมี เอ่อแดดไม่ค่อยเยอะนะครับ อากาศก็จะเย็นๆนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ตอนเช้าพาทุกคนมาชมบรรยากาศของน้ำตกห้วยแก้วจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องขึ้นไปบนยอดเขาดอยสุเทพนะครับ ก็ แค่ผ่านเข้าไปตรง ในเมืองแล้วก็มาตรงเอ่อ ห้างสรรพสินค้าเมย่านะครับผมก็จะมีทางเลี้ยวไป ตรงดอยสุเทพ ก็ขับเข้าไปตรงเอ่อตีนดอยสุเทพก็ ขึ้นไปนิดเดียวก็จะเจอแล้วนะครับอยู่ทางอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ก็สามารถเลี้ยวเข้าไปดูได้เลยนะครับผมและบรรยากาศ ตรงนี้น่าเที่ยวมากๆเลยนะครับ เป็น เอ่อน้ำตกนะครับผมน้ำตกสูงนะครับที่ต่างชาติมาเที่ยวกันเยอะแยะนะครับ
แล้วก็เป็นน้ำตกที่มีอากาศเย็นฉ่ำนะครับผมเวลาไปแล้วน้ำตกก็จะไหลลงมาด้านบนนะครับ มีไอของน้ำตกให้เราสัมผัสด้วยนะครับ